ครับผมกราบสวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่yutthapongchanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับผู้น่ารักคนนี้นะครับผม <laughs> สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องของผมนะครับที่ติดตามรับชมyutthapongchanal ด้วยดีเสมอมานะครับวันนี้มีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นเป็นลำดับขั้นนะครับผมต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ เป็นผู้ติดตามที่ดีนะครับผมแล้วก็เข้ามารับชมทุกคลิปนะครับที่ยุทธพงศ์ลงมานะครับผมก็หวังว่าคลิปเหล่านี้นะครับผมที่ทำจะมีประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องไม่มากก็น้อยนะครับผมฝากทุกท่านนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับyutthapongchanal นะครับผมไว้มีเวลาผมจะไปตลาดให้แน่นอนครับช่วงนี้นะครับผมขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพดูแลตัวเองให้ดีนะครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำร่ำรวยๆนะครับผมวันนี้มีราคาทุเรียนประจำวันที่15นะครับผมเดือนมกราคม 2565 นะครับผม1ลงมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับทุกท่านในการค้าขายในปีนี้นะครับขอให้พ่อแม่น้องชาวสวนร่ำร่ำรวยๆนะครับผมวันนี้เริ่มกันที่หมอนทองครับ AB ตรงนี้แจ้งก่อนนะครับ C 30% ครับ พูดผิดพูดถูกแล้ววันนี้รีบนะครับ <laughs> C 30% นะครับผมตรงนี้เป็นเนื้อตลาดนะครับผมเน้นเนื้อตลาดนะครับ AB 205 บาทครับ น้ำหนัก 2-6 กิโลกรัมนะครับผม ABC 195 นะครับผม195 บาทเกรด C อยู่ที่160 บาทนะครับน้ำหนัก 2-6 กิโลกรัมนี่คือราคารับซื้อ C 20% ครับต่อกันที่ก้านยาวครับผม ABC 195 นะครับน้ำหนัก 1.5 ถึง 5 กิโลกรัมนะครับนวลทองจันทร์นะครับ ABC อยู่ที่ 195 น้ำหนัก 1.5 ถึง 5 กิโลกรัมครับนวลทองจันทร์แล้วก็กระดุมนะครับผมกระดุมเนี่ย ABC อยู่ที่ 195 น้ำหนัก 1.5 ถึง 5 กิโลกรัมครับ ชะนีนะครับ ABC 140 บาทน้ำหนัก 1.8 ถึง 5 กิโลกรัมนะครับนี่คือราคานะครับเน้นเนื้อตลาด C 30% ครับนี่คืออีกหนึ่งแผงที่ผม นำมาฝากวันนี้นะครับตลาดนัดตาลักนะครับหนองคล้าจังหวัดจันทบุรีครับท่านผู้ชมนะครับมากันที่อีกหนึ่งลงนะครับอยู่ที่ตลาดเนินสูงนะครับผมประจำวันที่15นะครับ ABC เนี่ยนะครับ C 20% อยู่ที่185 บาทนะครับผมน้ำหนัก 2-6 กิโลกรัมนะครับ185 บวกครับท่านผู้ชมครับ เกรด D อยู่ที่115 บวกนะครับผมน้ำหนัก 2-6 กิโลกรัมนะครับ ตกไซส์อยู่ที่135 บวกนะครับ 2-6 กิโลกรัมนะครับโบอยู่ที่65นะครับผมน้ำหนัก 6-9 กิโลกรัมนะครับผมส่วนกระดุมนะครับ ABC อยู่ที่190 บวกครับน้ำหนัก 1.5 ถึง 5 กิโลกรัมนะครับ ชะนีนะครับ อยู่ที่ 120 บาทนะครับ ABC 1.8 ถึง 5 กิโลกรัมครับก้านยาว ABC อยู่ที่ 180 ครับ 1.6 ถึง 5 กิโลกรัมนะครับผมเกรด D อยู่ที่ 100 บวกนะครับผม 1.2 ถึง 1.5 กิโลกรัมนะครับนี่คือราคาที่ตลาดเนินสูงนะครับผมพวงมณีนะครับ ABC อยู่ที่ 190 บวกครับน้ำหนัก 1.5 ถึง 4 กิโลกรัมนะครับเกรด D อยู่ที่ 100 บวกนะครับนี่คือราคาที่ตลาดเนินสูงนะครับใครที่สนใจนะครับลงไหนราคาไหนก็ติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวผมให้ข้อมูลให้กับท่านไปติดต่อค้าขายกันได้นะครับผมนี่คือแนวทางให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับวันนี้ผม yutthapongchanal ขอตัวลาไปก่อนโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ